สวัสดีครับพี่น้องไปไอายชายหญิงก้าวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้ายพี่น้องทางโซนยุโรปเนาะ พี่น้องทาง ประเทศไทยบ้านเฮาเนาะสำหรับคลิปนี้ตะดุยกำลังมาวาด วิธี วาดมือเนาะครับเนาะ มือของไอ้ หนุมานเนาะพี่น้องเนาะ ก็ประมาณนี้กับลักษณะการล้างนะครับมือของหนุมานที่ ถืออาวุธหรือว่าถือพระขรรณเนาะพี่น้องเนาะ นี่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะเราก็วาดโครงสร้างคร่าวๆด้วยดินสอนะครับเนาะ ขอขอบคุณขอบมกขอบเจอพี่น้องวงไปไอ้ใส่หญิงผู้คนนะครับเนาะที่แวะมาเป็นกำลังแรงมกกำลังแรงเจอเฮอดุยยูเซอร์เนาะ ดุยยูเซอร์พาเอ็ดพากิน และมีกำลังเจอเอ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็คือเฮาได้เอาดินสอล้างแล้วก็วาด ขาวๆก่อนที่เฮาจะลงเส้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับประมาณนี้ วาดเพื่อแกะนะครับพี่น้อง อันนี้คือพระขรรณเนาะพี่น้อง ลักษณะทรงมือของเพิ่นเนาะ ไปเลยพี่น้องต่อไปเฮาก็ละใส่ หมึกซึมเนาะ ไหล ครับผมลุยเลยพี่น้อง ลุยครับผม
หลังจากที่เราได้ล่าง เขาได้ล้างเส้นไว้นะพี่น้องเนาะประมาณนี้เราก็เอาดินสอของเรามาซึมนะพี่น้อง มาไหล ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ ลักษณะการวาด ประมาณนี้พี่น้องไม่มีอะไรมากมายเนาะแล้วก็เวลาที่ลูกหลานเนาะลูกหลานเบิ่ง กะมีให้ลูกหลานซีเรียสว่าเออวาดเนี่ยก็เลยพยายามวาดให้ง่ายที่สุดแล้วก็มันเยอะตรงนี้ตรงมันเยอะ แม่เลยกะพยายามมันเราไม่ต้องไปซีเรียสว่าต้องไปต้องวาดต้องเถอะเราใช้ขีดไปเลยจวดจวดไปประมาณนี้เลยนะพี่น้องเพื่อให้เด็กๆได้เห็นว่าวิธีการวาดมันไม่ได้ง่ายมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับเนาะมันไม่ยากกระดกระดอว่ากันเถอะ นี่ประมาณนี้ อันนี้คือพระขรรณนะครับเนาะ ด้ามพระขรรณก็จะมี นี่ประมาณนี้พี่น้องเนาะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะฮะ พี่น้อง อันนี้คือเล็บ พยายามให้เพื่อเด็กเพื่อเด็กน้อยเบิ่งให้มันง่ายนะพี่น้องเวลาวาดอย่าไปทำให้เด็กๆกลัวกลัวที่จะหัดวาดเพราะว่า มีแต่ละผิดมันมีได้ เวลาวาดเวลาเขียนมันยังกระสิผิดมันยังกระสิผิดไม่ได้งานศิลปะมันไม่มีอะไรมันไม่มีคำว่าผิดไม่มีคำว่าผิดก็ถูกเวลาเห็นเด็กน้อยวาด วาดอย่างนั้นผิดอย่างนี้ผิดโมเมนต์เลยพี่น้องเลยไม่มีผิดนะวาดไปเลยเด็กๆมาเบิ่งจะได้วาดวาดไปเลยขีดจวดขีดจวดนะ จึ๊บประมาณนี้นะ วาดไปเลยนะฮะจึ๊บ จึ๊บ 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 ประมาณนี้นะพี่น้อง แค่นี้ก็โอเคแล้ว ก็ลาก ปึ๊บ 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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะ นะ ปึ๊บ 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 เครื่องทรง เสร็จมาเรียบร้อยเนาะพี่น้อง EP 9แล้วเราไปล้างลบมา ทำความสะอาด โอเคครับผม ขอบคุณครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ EP ที่ 9เรียบร้อยนะฮะ เป็นไงครับพี่น้อง ลักษณะมือ